สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรีวิวหุ้นอีกครั้งนะคะ ซึ่งรายการรีวิวหุ้นนั้นก็เป็นรายการที่เราจะนำหุ้นที่น่าสนใจมาเจาะลึกลงรายละเอียดให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลกันค่ะ โดยในวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันปทุมพรม่วงเอก รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะมารีวิวหุ้นบริษัท BGRIM Power จำกัดมหาชนหรือว่า BGRIM ที่ล่าสุดบริษัทเพิ่งมีข่าวดี ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการจัดหาและค้าส่งก๊าซธรรมชาติหรือว่า LNG Shipper จากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานจำนวน 650,000 ตันต่อปี เพื่อจัดจำหน่ายให้กับโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมของบริษัท ซึ่งเริ่มในปี 2565 ซึ่งจะช่วยเอื้อประโยชน์ในด้านการบริหารต้นทุนเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าของบริษัทนั่นเองค่ะพร้อมกันนี้บริษัทยังเพิ่งแถลงแผนของปี 2563 ว่าในช่วงที่เหลือของปีบริษัทนั้นจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ยังไม่คลี่คลายเท่าไหร่นัก ซึ่งคุณปิยนาถ สุนทรวาทะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ BGRIM ก็ได้กล่าวมาค่ะว่าบริษัทนั้นยังคงมั่นใจว่าภาพรวมธุรกิจจะไม่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยในไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมาบริษัทยังคงมีการเติบโตที่ดีอย่างต่อเนื่องรวมถึงธุรกิจรายได้ส่วนใหญ่ของบริษัทนั้นมาจากสัญญาซื้อขายไฟระยะยาวกับหน่วยงานภาครัฐซึ่งคิดเป็นสัดส่วนกว่า 70% ประกอบกับปีนี้นะคะบริษัทจะมีการรับรู้รายได้จากโครงการโซล่าในเวียดนามกำลังการผลิตอยู่ที่ 677 เมกะวัตต์เข้ามาแบบเต็มปีด้วยเช่นกัน อีกทั้งบริษัทยังมีลูกค้าใหม่ในกลุ่มอุตสาหกรรมทยอยเข้ามาอีกในช่วงที่เหลือของปีรวมกว่า 30 เมกะวัตต์ตามสัญญาซื้อขายไฟ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนรายได้ของบริษัทในปีนี้ให้เติบโตดีอย่างต่อเนื่องค่ะทีนี้เรามาดูความคิดเห็นของโบรกกันบ้างนะคะว่ามีความคิดเห็นต่อหุ้น BGRIM ยังไงกันบ้างโดยบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยระบุว่าหลังคณะกรรมการกกพ.อนุมัติไลเซนส์การนำเข้าก๊าซธรรมชาติ LNG ให้แก่ BGRIM หยวนต้าก็มีมุมมองเป็นบวกจากประโยชน์ต่อ BGRIM มากกว่า SPP รายอื่นเนื่องจากเป็นผู้ประกอบการที่มีสัดส่วนลูกค้า IU สูงถึง 25% เมื่อเทียบกับกัฟที่อยู่ที่ 13% นอกจากนี้ในปี 2565 จะเป็นช่วงที่มีโรงไฟฟ้าที่ได้รับการอนุมัติให้สร้างโรงใหม่ทดแทนอีกจำนวน 5 โรง กำลังการผลิตรวมกว่า 700 เมกะวัตต์ คิดตามสัดส่วนการถือหุ้นที่ 553 เมกะวัตต์ คิดเป็นสัดส่วน 15% ของกำลังการผลิตที่มีทั้งหมดในปี 2565 ซึ่งก็มีโอกาสที่ BGRIM นั้นจะนำเข้า LNG เพื่อมาใช้กับโรงไฟฟ้าหลัก 5 แห่งนี้ เนื่องจากว่ายังไม่มีสัญญารับซื้อ LNG จากผู้ประกอบการรายใด เพราะเป็นโรงไฟฟ้าที่สร้างใหม่ทดแทน ซึ่งการนำเข้าเองนั้นทำให้ต้นทุนขึ้นอยู่กับราคา LNG ตลาดโลก จากปัจจุบันนะคะต้องอิงสูตรการคิดตามราคาของปตท.ซึ่งก็สูงกว่าราคาตลาดโลกเป็นอย่างมาก โดยปัจจุบันราคาตลาดโลกอยู่ที่ราว 65-70 บาทต่อล้าน BTU ขณะที่ต้นทุนปตท.อยู่ที่ราว 260 บาทต่อล้าน BTU ทั้งนี้อาจมีต้นทุนเกี่ยวกับการขนส่งก๊าซเพิ่มเติมบ้าง แต่ว่าหยวนต้านั้นก็ประเมินว่าการนำเข้าเองจะประหยัดต้นทุนได้มากกว่า ดังนั้นก็เลยจึงยังคงคำแนะนำซื้อนะคะ และก็พร้อมกับอัพราคาเป้าหมายของ BGRIM เพิ่มขึ้นจาก 50 บาทเป็น 60 บาทนั่นเองค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ DWS Bigger ระบุว่า BGRIM นั้นรายงานกำไรสุทธิไตรมาส 1 ปีนี้อยู่ที่ 81 ล้านบาท ซึ่งลดลง 85% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และลดลง 80% เมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ของปี 2512 ค่ะ ซึ่งก็ต่ำกว่าที่คาดไว้ 17% และต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ 88% เนื่องจากว่ามีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน 673 ล้านบาท พร้อมกันนี้นะคะ ปริมาณการขายให้ EGAT นั้นลดลงในเดือนมีนาคม หลังมีโควิด -19 และก็มีค่าใช้จ่ายการขายและบริหารสูงขึ้น สำหรับ Core Profit นะคะอยู่ที่ 832 ล้านบาท ซึ่งก็ทรงตัวเมื่อเทียบกับ Year on Year แล้วก็ Q on Q นะคะ โดยได้รับอานิสงส์จากการซื้อกิจการ SPP หรือว่าโครงการอ่างทองที่มีกำลังการผลิตอยู่ที่ 123 เมกะวัตต์เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะคะ มองว่าแนวโน้มของ BGRIM นั้นจะดีขึ้นในไตรมาสที่เหลือของปีนี้ โดยในไตรมาส 2 ปีนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายการขายและบริหารกลับเข้าสู่ภาวะปกติทำสัญญาขายไฟให้กับภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น 14 เมกะวัตต์ และในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ ได้ตัวช่วยจากต้นทุนก๊าซที่ปรับตัวลดลง ดังนั้น DWS Bigger จึงยังคงคำแนะนำซื้อด้วยราคาพื้นฐานที่ 58 บาทค่ะขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะคะ ด้วยราคาพื้นฐานที่ 53 บาท หลังบริษัทนั้นมีความพยายามในการควบคุมต้นทุน และหาลูกค้าอุตสาหกรรมกลุ่มอื่นมาชดเชยแทน รวมถึงการขาดทุนค่าเงินนั้นก็เป็นเพียงการขาดทุนทางบัญชี ไม่ได้กระทบต่อกระแสเงินสดของบริษัท จึงทำให้ฟิลลิปนั้นยังมีมุมมองเป็นบวกต่อ BGRIM อยู่นั่นเองค่ะขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะก็มีความเห็นที่แตกต่างจากหลายโบรกที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ โดยทิสโก้นะคะก็แนะนำถือด้วยราคาเหมาะสมที่ 38 บาท ถึงแม้ว่าทิสโก้จะเชื่อว่าผลประกอบการของบริษัทนั้นจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากไม่มีผลกระทบจากค่าเงินในช่วงไตรมาส 2 ปีนี้ ซึ่งจะถูกชดเชยจากการดำเนินงานที่แย่ลง จากปริมาณความต้องการไฟฟ้าที่ลดลง โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งบริษัทนั้นมีสัดส่วนลูกค้าอยู่ถึง 35% ที่ปิดดำเนินงานในเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และการดำเนินงานของโครงการโซลาร์ฟาร์มที่โดนกดดันตามฤดูกาลก็ตาม แต่ทิสโก้นะคะก็ยังคงชอบโรงไฟฟ้า IPP มากกว่า และปรับประมาณการปีนี้ของ BGRIM ลง 19% เนื่องจากรวมผลกระทบจากค่าเงินและกลุ่มนิคมที่ชะลอตัวลง อย่างไรก็ตามนะคะทิสโก้นั้นก็ยังคงชอบโรงไฟฟ้าเช่นราชแล้วก็เอ็กโกมากกว่า เนื่องจากว่า BGRIM นั้นยังมีความเสี่ยงเชิงลบนั่นก็คือการปิดโรงไฟฟ้า และอุปสงค์ที่ลดลง แต่ก็มีความเสี่ยงเชิงบวกจากการซื้อกิจการค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหุ้นที่เรานำมารีวิวในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ที่ช่วยประกอบการตัดสินใจในการลงทุน ให้แก่คุณผู้ชมและก็นักลงทุนหลาย ๆ ท่านได้นะคะ และในครั้งหน้าเราจะมารีวิวหุ้นตัวไหนให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel YouTube หุ้น Insight ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ